สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็อัปเดตประจำสัปดาห์นั่นเองนะเพื่อนๆวันที่ 23 นะครับผมวันพฤหัสนะฮะ GTA V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆทุกๆ5โมงเย็นของวันพฤหัสนะครับถ้าไม่ได้อัป DLC นะอัปเดตประจำสัปดาห์เนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะเริ่มวันพฤหัสนะครับผมตอนเย็นนะฮะโอเค ในกิจกรรมในวันนี้นะเพื่อนๆก็เป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับปี 2025 นี้นะครับเขาก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆนะฮะผมแล้วก็ใครที่เข้าเกมนะครับผมตั้งแต่เวลา5โมงเย็นเป็นต้นไปนะสำหรับสัปดาห์นี้นะสำหรับสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆตั้งแต่วันที่ 23 นะถึงวันที่ 30 มกราคมนั่นเองนะ ก็ถึง5โมงเย็นนะครับผมในเวลาบ้านเรานะครับเขาก็จะมีกิจกรรมแจกใครที่เข้าเกมการันตีให้เลยแจกของตามภาพที่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับเป็น outfit นะครับผมเป็นชุดนะเป็นชุดมาสัก2ชุดนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหมวกนะครับผมใครอยากได้หรือเปล่าก็ลองเข้าเกมกันดูแค่เข้าเกมนะคือขึ้นทันทีนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมรับชุดเป็นแบบชุดโกรเลยนะครับผมเป็นชุดโกรแบบเป็น outfit อีกอันหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นกิจกรรมให้เพื่อนๆเล่นแบบคือต้องไปเก็บของแบบเหมือนทองจีนนะครับผมให้ครบ36 ก้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบว่าไล่เดี๋ยวลองเก็บให้ดูนะครับผมมันจะมีประมาณ36ก้อนนะครับแล้วก็เก็บครบนะครับผมก็รับไปเลยสำหรับชุด outfit นะครับแล้วก็มีการแข่งรถนะมีการแข่งรถเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนเลยนะครับให้เพื่อนๆเลือกมาที่ออนไลน์นะครับผมกดตัว ESC นะหรือตัว P ก็ได้นะครับกดที่ออนไลน์เลือกที่ Job Pay Job ล้อตาเคสเสร็จนะครับผมแล้วก็เลือกมาที่ Stunt Race นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่า 3 อันนะครับผมอยู่อันบนเลยเป็นด่านแข่งรถอันใหม่นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาในหมวดหมู่ของ Stunt Race นะฮะมีทั้งหมด 3 ด่านนะครับผมแล้วก็จะคูณ 2 ทั้งเงินแล้วก็ RP ด้วยนะครับใช้ตั้งแต่1ถึง16 คนเป็นต้นไปนะครับผมก็แข่งเสร็จนะฮะแล้วก็จะรับไปเลยนะครับผมสำหรับลายรถแลๆนะเป็น Limited Time นะครับผมมาแค่สัปดาห์นี้เท่านั้นแนะนำให้ไปเล่นกันนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับก็ถ้าหมดเวลาเนี่ยเขาจะเอาด่านออกไปนะเพื่อนๆไอ้ที่ผมสังเกตบ่อยๆนะเวลาเขาจะกิจกรรมเนี่ยเขาจะเอาด่านออกนะครับเพื่อนๆจะได้ไอ้ลายรถของ P Number FF นะครับผมเป็นลาย Lunar New Year นะเพื่อนๆก็เป็นลายแลไปนะครับผมแจกเฉพาะสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เล่นเท่านั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เข้าไปคนเดียวอ่ะแล้วจะได้ไหมเห็นไหมปะมันใช้ตั้งแต่1ถึง16 คนเท่ากับว่ามาเล่นคนเดียวได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยเราจะได้ลายรถหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยทำให้ดูแน่นะครับแล้วก็จะมีไอ้ธุรกิจไนท์คลับนะเพื่อนๆไอ้ขายสินค้าเนี่ยมันไม่ได้คูณแล้วมันก็ไม่ได้คูณมาสักพักแล้วนะครับคูณ2ไม่ได้คูณนะแต่เป็นการขโมยแต่เป็นการคูณการขโมยกล่องนะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆอยากได้เนี่ยเพื่อนๆก็โทรหาโยฮันนะครับก็จะคูณ2นะเพื่อนๆแล้วก็ไอ้เงินตู้เซฟเห็นไหมเงินตู้เซฟของไนท์คลับเนี่ยก็จะได้2เท่านั่นเองนะเพื่อนๆต่อวันนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ Weekly Challenge สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะผมก็ เพื่อนๆต้องไปเล่น Stunt Race ชนะ 2 ครั้งได้รับทันที 100,000นะครับ อันนี้คือเข้าตัวเลยนะ นี่คือเร็วมากนะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะกิจกรรมคูณ2ก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมในวันตรุษจีนก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคมาข้างหลังของผมเลยจะเห็นว่า Ferrari 296 GTB ไม่ใช่นะเพื่อนๆบางคนบอกนี่ Ferrari 296 GTB แบบไม่ใช่นะฮะ <laughs> ทำลายซะใช่เลยนะครับอันนี้เป็นคอเกต D1 นั่นเองนะเพื่อนๆเป็น Corvette นะครับเป็นแนวคลาสสิกนะฮะอันนี้คือแรงมากแล้ว แล้วผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ขับดีแต่งสวยนะครับจริงๆ original เนี่ยก็สวยมากๆแล้วนะครับ อันนี้เขาเพิ่มลายเข้าไปนะครับใครอยากได้ก็มาลองซื้อจับจองกันได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นคลาสสิกหน่อยนะครับสวยมากนะคันต่อมานะครับ <laughs> ไม่ใช่ Ferrari 296 GTB นะเพื่อนๆคันนี้คือ Turismo Omaggio นั่นเองนะเพื่อนๆนะ ก็ มันเป็นไอ้นี่เพื่อนๆมันเป็น Ferrari F8 นะครับเพื่อนๆก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ296หน่อยนะถ้าในเกมเนี่ยเหมือนเขาเอาตัว F8 มาแปลงเป็นตัว Omaggio คันนี้นะ ก็งงๆเหมือนกันนะครับแต่ลายเนี่ยคือแบบลาย 296 TDB แท้ๆเลยนะหรืออันนี้ในชีวิตจริงผมไม่รู้นะว่าลาย 296 TDB เนี่ยเขา เขาเรียกอะไรใช้ลายเดียวกับไอ้นี่หรือเปล่าใช้ลายเดียวกับ F8 หรือเปล่านะครับแต่หน้าตามันก็คล้ายกันอยู่นะเนี่ยถ้าใส่ลายเนี่ย <laughs> แล้วมันอยู่ในเกมดัดแปลงนิดเดียวนี่คือใช่เลยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับหน้าร้านค้า Luxury นะมาดูที่Legendary Motorsport ก่อนเลยนะครับผมเริ่มจาก2ประตูเลย วันนี้ไม่มีรถเข้ามาใหม่นะมันลืมบอกไปวันนี้ไม่มีรถเข้ามาใหม่นะครับรถที่ลดราคานะครับผมจาก2ล้านเหลือล้าน 4ก็คือเจ้า 300R นะครับเป็นรถที่เข้ามาสักพักแล้วมาตั้งแต่แผ่นเจ้า Dark Wall หรือ ADEX นั่นแหละนะเพื่อนๆก็ลดราคาแล้วจริงๆคันนี้ก็สวยมากนะครับใครที่สาย JDM อยู่แล้วแต่ว่าเป็นยุคใหม่หน่อยก็อาจจะชอบกันนะแต่งค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับผมเห็นไหมลดราคามาค่อนข้างเยอะเลยนะคันต่อมาคือเจ้าคอเกต D10 นะครับผมจะเรียกว่าเจ้าคอเกตนะ <laughs> เรียกง่ายดีนะครับผมเวลาเรียกรถคันพวกนี้นะฮะก็ลดราคาจากล้านห้าเหลือล้านเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า Corvette C8 นะครับก็เป็นตัวธรรมดานะฮะไม่ใช่ตัวตำรวจนะครับอันนี้ตัวธรรมดานะครับก็เหลือล้านหนึ่งก็ถือว่าถูกนะจริงๆรถเขาก็ล้านห้าก็ไม่ได้ถูกก็ไม่ได้แพงอะไรเกินไปถ้าเทียบความสวยเขานะครับก็ลดมาพอสมควรเลยไม่มีแล้ว เดี๋ยวมาดูที่4ประตูนะครับ4ประตูมีเจ้า VSTR นะครับผมลดราคานะครับจากล้านสองเหลือ 890,000 ก็ลดมาในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงขั้นเยอะมากนะครับใครที่อยากได้ก็มาซื้อกันเป็นรถแบบแนวสปอร์ต4ประตูนะครับผมมาแต่ patch Casino Heist อ่ะก็คันนี้มันแต่งสวยก็จริงแต่ว่าผมว่าเฉยๆผมยังเฉยๆกับเขานะครับทั้ง performance แล้วก็เรื่องราคานะผมว่าราคาขนาดนี้ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับโอเค F1 ก็ไม่ลดราคานะเพื่อนๆมาดูที่ร้าน Southern ครับก็คันใหม่ก็ยังเป็นเจ้ากระบะนะครับผมก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะครับหลังจากที่ผมไปติดเป็นวัยรุ่นสี่เหลี่ยมนะเวลาผมว่างผมก็ไปติดเป็นวัยรุ่นสี่เหลี่ยมนะครับหรือวัยรุ่นไมน์คราฟนั่นแหละนะครับ โอเครถที่ลดราคานะครับผมเป็น P Number FF นะครับผมลดราคาจากล้านสามเหลือ 960,000นะครับ ก็คันนี้เป็นสาย JDM ที่หลายๆคนชื่นชอบแน่นอนนะครับผมหลายๆคนน่าจะชอบพี่ไบอันกันอยู่แล้วหรือว่าต่อให้บางคนไม่เคยดู Fast แรกนี่ก็น่าจะเห็นผ่านตากันมาเยอะมากนะครับผมสำหรับรถ <laughs> รถฟ้าแรกของพี่ไบอันของพวกเรานะครับโอเคมาที่4ประตูนะครับ โอ้โหไม่มีลดราคาเลยนะคือมันลดน้อยมากเลยนะในสัปดาห์นี้ ออฟโรดนะครับไม่โอ้โหไม่ลดราคาเลยแล้วก็ luxury นะครับไม่ลดราคามอเตอร์ไซค์ ไม่ลดราคา special พวก6คาร์ก็ไม่ลดราคาครับมาดูที่ร้านวอลซ็อกก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน <laughs> เมาส์มันไวไปนะครับโอเค วอลซ็อกนะครับผมก็เลื่อนลงมาดูดิ ขาวโพลนนะครับขาวโพลน ขาวโพลนนะครับไม่ลดราคาสักอย่างนะครับมาดูที่ธุรกิจกันเลยดีกว่าข้ามมาเลย ข้ามเลยไปไวๆเลยนะครับไม่ลดราคานะครับผมสำหรับ clubhouse นะครับบังเกอร์ไม่ลดราคานะครับ hangar ไม่ลดราคานะครับ facility ไม่ลดราคานะครับ nightclub อุ้ย nightclub ลดราคานะครับผมโอ้ดีมากดีมากรวมค่า renovate ด้วยนะเพื่อนๆใครอยากเปลี่ยน location nightclub หรืออะไรจัดไปได้เลยนะครับข้อดีของบางคนอาจจะถามว่าไอแบบเนี้ยมันดียังไงนะครับผมจริงๆสามารถกด play วิดีโอได้นะเพื่อดูว่าเราชอบไหมเนี่ย เนี่ยพวกของแต่งบางอันนะของแต่งบางอันเนี่ยเราอยากดูว่าเราชอบไหมแล้วก็เพิ่มดูนะครับใครอยากย้าย location หรือขยายกิจการตัวเองแบบอยากจะซื้อ renovate เพิ่มเติมก็มาจัดกันได้เลยนะครับเวลาใครอยากย้าย location นะเพื่อนๆก็สามารถแบบว่าเพื่อนๆต้องเคลียร์ของในสต็อกก่อนนะแล้วก็ค่อยแบบกดย้ายมากดซื้อใหม่ไม่งั้นมันก็จะย้ายไม่ได้นะครับ โอเคมาดูที่ arcade นะครับ arcade ก็ไม่ลดราคานะครับ auto shop นะฮะไม่ลดราคานะครับ salvage yard ไม่ลดราคานะครับบออฟฟิศครับไม่ลดราคา Garment Factory นะครับผมธุรกิจใหม่ก็น่าจะไม่ลดราคานะครับผมก็ยังไม่มีคูณเข้ามาสักทีนะแต่ธุรกิจใหม่นะครับมาดูร้านเบนนี่ก่อนเมื่อกี้ข้ามไปนะครับ เบนนี่นะฮะ เบนนี่ก็เหมือนเดิมไม่ยอมลดราคานะครับขี้เหนียวมากนะครับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผมมีอันนี้ครับผมมีเฮลิคอปเตอร์คันนี้นะเพื่อนๆแบบเฮลิคอปเตอร์คล้ายๆของที่ดรเดย์นั่งนะครับผมจากราคา2.2 ล้านเหลือ1.3 ล้านนะครับลดมาโอ้โหหลักล้านอะลดมาเยอะนะแต่ผมแบบไม่ค่อยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์พวกนี้นะจริงๆก็ใช้แค่ Buzzard Sparrow อะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยจะจำเป็นนะเผื่อใครสายเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็มาซื้อกันได้นะครับ เรือ โอ้เรือไม่ลดราคาเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูที่ high apartment นะครับทั้งโรงจอดรถ50คันก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ high apartment ก็ไม่ลดราคานะฮะ แล้วก็มาดูนี่ครับผมตึก CEO ตึกเอเจนซี่นะครับไม่ลดราคาสักอย่างนะครับ แล้วก็โอ้โหหมดแล้วเฮ้ยทำไปเล่นไปหมดแล้วนะเพื่อนๆดูดิดูเพนท์เฮาส์ก่อนเพนท์เฮาส์ก็ไม่ลดราคานะครับราคาเดิมเลยแข็งเหมือนเดิมนะครับเฮ้ยแบบไม่มีอะไรเลยอะดูดิจักรยานนี่ไม่รู้จะลดทำไมนะ800นี่ลดไปครึ่งนึงก็ไม่รู้จะลดยังไงแล้วเพื่อนๆนะ มันก็ถูกของมันแล้วล่ะมันคงไม่ลดหรอกนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับในร้านค้านะแบบ นอกจากไนท์คลับก็ไม่ค่อยมีอย่างอื่นน่าสนใจนะครับรถก็ถือว่าธรรมดาไปหน่อยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปร้านพี่เหม่งดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ที่ร้านพี่เหม่งไปเรียบร้อยนะครับผมคันแรกนะเพื่อนๆก็เป็น Landstalker XL นั่นเองนะเพื่อนๆวิอันนี้ลายนี้ผมไม่เคยเห็นนะอาจจะเป็นลาย rare ก็ได้อาจจะเป็นลาย rare เฉพาะแบบช่วงนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะลายแต่ลายนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับผมวิสวยมากเลยนะครับตัดกับสีเหลืองมากเลยนะลายนะอาจจะทำมาเพื่อต้อนรับตรุษจีนกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้า Landstalker XL นะครับคันต่อมาคือ Rabbit GT ตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัว Cabrio นะก็จริงๆมันใช้ชื่อเดียวกันแหละนะครับในเกมนะแต่จริงๆเวลาเราไป search ในเว็บเนี่ยเขาจะมีการแยกกันนะครับผมให้มันจำง่ายๆนะฮะคันต่อมาเป็นรถพี่เทเวอร์เลยนะครับก็เป็นรถ rare ด้วยนะเห็นอย่างนี้ก็เป็นรถ rare นะครับผมมาซื้อกันได้นะสำหรับใครที่ชอบพี่เทเวอร์ของพวกเรานะครับคันต่อมานะครับผมเป็นโอ้โหเป็นแบบว่าแนว chopper นะเป็น Demon นะครับนี่นะลายแบบว่าพยายามทำสีนะจริงๆอันนี้ก็ไม่ใช่ลายเลยนะเพื่อนๆนี่พยายามทำสีให้เหมือนแบบวัตถุจีนเป็นเหลืองเหลืองแบบขีดแดงอะไรประมาณเนี้ยนะครับคันนี้ Hijack Roston นะเพื่อนๆเป็นรถที่หลายๆคนถามหานะครับก็มันจะเปิดเหม่งหลังคาแบบนี้นะครับผมเวลาเข้าไปนั่งนะสามารถมาขอลองขับได้ที่ร้านพี่เหม่งนะพี่เหม่งใจดีนะครับแถมวันนี้มีการลดราคาให้ด้วยนะครับเหลือ 300,000 เท่านั้นเองถือว่าราคาถูกมากนะครับใครที่ต้องการรถขับแบบขับเล่นดีๆเลยนะคันนี้เลยนะครับหนึบถนนเบานะครับผมไม่ค่อยแรง <laughs> นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ขับดีหนึ่งคันเลยนะแล้วก็ขับสนุกนะครับแล้วก็ข้างบนมันจะเปิดหัวมันจะเปิดแบบนี้แหละนะครับไม่แน่ใจว่าตอนที่แบบว่าเราลงสมมติว่าเราลงจากสะพานแล้วหัวฟาดกับพื้นเนี่ยเหมือนกับเจ้าไอ้ Scramjet เนี่ยว่าหัวจะแตกหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันมีแบบข้างหลังกันอยู่นะข้างหลังกันอยู่นะ ก็อาจจะรอดก็ได้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปLS กันดีกว่าครับ let's go โอเคผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน LS ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเริ่มจากรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าวามอสนะครับคันนี้จะเป็นรถที่แบบเลี้ยวค่อนข้างจะเหมือนรถมันจะไปทั้งคันนะครับอันนี้มันเหมือน muscle car แบบของแท้เลยนะคือแม่งแบบช่วงล่าง muscle car ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยดีไงเพื่อนๆต่อให้เครื่องมันแรงแรงม้ามันเยอะนะครับมันเหมาะกับเอามาทำทางตรงนะครับผมคันนี้ขับทางตรงมันจะดีนะแต่เวลาแบบเราเลี้ยวนิดนึงอ่ะมันเหมือนรถมันจะเอียงไปทั้งคันนะครับผมสำหรับเจ้าวามอสนะ แต่ก็เป็นรถ muscle car เนี่ยผมยกล้อได้ปกติเหมือนทั่วๆไปนะครับคันต่อมาคันกลางนี่เป็นรถที่ NPC ขับบ่อยนะครับผมเป็นเบนซ์ที่สวยมากๆนะ NPC ขับเนี่ยผมโคตรเท่นะคันนี้นะสำหรับเจ้าฟีเซอร์นะครับผมไม่ใช่ในดราก้อนบอลนะฮะอันนี้เป็นชื่อรถของเขานะครับตามนี้เลย ใครอยากได้ก็ซื้อได้ราคาไม่แพงนะครับจริงๆคันนี้ถูกมากนะครับผมนี่ฮะ 145,000 นะครับก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะคันต่อมานะครับผมเป็นพิกาเล่นะครับคันนี้ก็คลาสสิกหน่อยนะครับผมใครสายสะสมรถก็แนะนำนะครับเป็นรถที่ขับดีหนึ่งคันนะเห็นหน้าตาแบบนี้ผมบอกเลยว่าขับดีนะครับแล้วก็เนี่ยดูป้ายทะเบียนนะครับเห็นไหมสังเกตป้ายทะเบียนนะครับไม่เหมือนใครนะครับไม่มีป้ายทะเบียนคันไหนที่เป็นแบบนี้เห็นไหมครับป้ายทะเบียนนี้อันนี้ปกตินะเห็นไหมป้ายทะเบียนปกติจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นแบบพิเศษเลยนะครับไฟข้างหน้าจะเป็นแบบคลาสสิกหน่อยจะเป็นแบบออกแนวเหลืองๆเห็นป่ะฮะ ตรงกรอบไฟมันจะเหลืองๆนะครับเห็นปะถ้าอันนี้เป็นแบบยุคใหม่ๆแล้ว gen ใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้แบบคือคลาสสิกจริงนะครับผม ก็สวยมากแต่เวลาไฟที่ออกมาก็จะสีขาวๆนะฮะ <laughs> โอเคก็สำหรับเจ้าคันนี้ก็ราคาไม่แพงมากจริงๆสร้าง3คันก็ราคาไม่แพงนะอันนี้280,000นะครับอันนี้แสนกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็มาซื้อได้นะครับผม3คันนี้ก็เป็นรถ rare นะครับ จริงๆในร้านพี่หมิงเมื่อกี้5คันนั้นก็รถ rare หมดนะครับผมลืมบอกไปนะนั่นก็5คัน rare นะครับ อันนี้ก็3คัน rare เหมือนกันนะครับ ก็8คันแล้วนะฮะมาดูรถรางวัลนะครับโอ้โหรถรางวัลนะครับเป็น BM นั่นเองนะเพื่อนๆมาดูทำกันได้นะครับ โอเค เพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ top 1นะครับผม LS Car Meet Series Race 3วันนะครับ เพื่อนๆต้องได้ที่ 1 3 วันเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้โอ้โหได้ยากเหมือนกันนะ Rebel GTS นะครับ ปกติคันนี้เนี่ยฮะจะมีขายที่ร้าน Legendary นะในหมวดหมู่ของ 4 ประตูนะครับ อยู่อันบนๆอยู่นะ เพราะว่าจำได้ว่ามันไม่มาไม่นานมากนี่ครับมาตั้งแต่ Casino Heist นะครับ แต่ก็ราคาล้านกว่านะครับ ใครอยากได้ฟรีก็ต้องได้ที่1 3วันก็ถือว่าตึงอยู่ถ้างั้นเราต้องเล่นกับเพื่อนแล้วล่ะ เล่นกับเพื่อนอาจจะผลัดกันเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีไปเล่นกับแชทโลกใช่ไหมบางที ไม่ใช่ว่าผมสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าแม่งมันโปร <laughs> มันเหมือนมันโปรเพื่อนๆคือแบบ10 วิอ่ะมันเหมือนแบบ พอถึงเส้นชัยเลยนะครับ เหมือนเขาน่าจะแบบ checkpoint รัวๆนะครับมันน่าจะขึ้น checkpoint รัวๆเราเลยสู้เขาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยเล่นกับแชทโลกนะมันก็อาจจะแบบมีไอ้พวกโปรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะโปรเพื่อจะมาแข่งรถทำไม อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> รถนี้ผมว่าสำหรับโปรนี่ราคาล้านเดียวไม่น่าจะหายากนะผมว่าคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปที่ Salvage Yard กันดีกว่าครับ Let's go โอเคผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน Salvage Yard แล้วนะครับผมสำหรับ Salvage Yard สัปดาห์นี้นะเพื่อนๆก็จะมี top มี standard มี low นะครับผมมาเริ่มจาก top กันก่อนเลยเนี่ยเพื่อนๆก็คือคันนี้เลยครับผมแท็กเนี่ยครับผมเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับเจ้าแท็กนะเป็น top นะรองลงมานะครับผมเป็น Dominator ASP นะครับเป็น standard สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆต้องไปเล่น The Dungeon Robbery นะครับผมสำหรับเจ้า Dominator ASP นะฮะขั้นต่อมานะเพื่อนๆสำหรับเป็น low สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้า Vapid Quick นะครับผมเพื่อนๆต้องไปเล่น The Cargo Ship Robbery นั่นเองนะเพื่อนๆ3คันนะครับผมไม่สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับก็น่าเสียดายเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้แท็กกับ Dominator SP เนี่ยจริงๆทั้ง3คันนะก็ถ้าเคลมได้ก็แจ่มนะผมชอบมากเลยนะครับผมทั้ง3คันเลยนะก็ถ้า เราเป็นเรามีป้ายทะเบียนอะไรก็เฟี้ยวขึ้นไปอีกนะครับผมอยากให้มันได้สีตามที่เราอยากได้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เนี่ยก็ที่เหลือก็ไม่มีน่าสนใจแล้วนะเพื่อนๆก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะครับผมใครที่ อยากได้ของรางวัลนะครับผมก็แนะนำให้เข้าเกมแล้วก็ไปลองแข่งรถดูนะครับผมเพื่อรับของนะครับแล้วก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆขอให้เข้าเกมก่อนสำหรับสัปดาห์นี้นะวันไหนก็ได้นะครับเข้าเกมแล้วก็จะได้รับไปเลยนะครับผมสำหรับเสื้อผ้าใหม่นะครับก็ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมพาไปใส่ มาที่ตรงนี้นะผมมาที่ล็อกเกอร์ของตัวเองนะครับผมเลือกคำว่า outfit นะครับเลื่อนลงมานะครับผมหาคำว่า seasonal นะครับผมอันที่10ครับ12ของผมนะของเพื่อนๆอาจจะอยู่ที่ตรงอื่นนะครับนี่ฮะเลือกคำว่า outfit seasonal อย่างนี้นะครับผมเลือกเข้ามานะครับจะเขียนว่า black snake นี่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่จะเป็นชุดใหม่นะครับที่ผมได้มานะ ทุกคนก็น่าจะได้รับเหมือนกันนะครับผมข้างหลังก็จะเป็นมังเป็นงูหรือมังกรวะนะ จิ้งเหลนหรือเปล่านะครับเป็นงูนะครับผมน่าจะเป็นปีของแบบว่าของไอ้นี่เขานะครับผมพวกปีนักษัตรอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะครับผมก็จะเป็นลายอีกแบบนะจะไม่ใช่แบบนี้นะเพื่อนๆอันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับลายนะครับ ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอ้ยซื้ออะไรนะเข้าเกมมาก็ได้รับเลยนะครับผมนี่นะตามนี้นะ อยากได้ก็มาลองใส่กันได้นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมก็น่าสนใจสุดน่าจะเป็นไนท์คลับเลยเพื่อนๆวันนี้ก็น่าง่วงนอนเหมือนเดิมสำหรับผมนะ ก็รอกันต่อไปนะครับผมว่าหวังว่าสัปดาห์ที่ดีมันกำลังจะมานะครับหวังว่าอย่างนั้นนะแล้วก็รถเนี่ยอยากให้เลิกกักได้แล้วนะครับแต่ถ้าเขากักรถนะ ดูทรงแล้วน่าจะปล่อยอีกนานนะครับผม DLC นะอีกพักใหญ่ ๆ เลยนะครับถ้าเขากักรถแบบนี้นะครับกักเครื่องบินกักเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้นะครับก็รอไปอีกนะครับโอเค ประมาณนี้ในการสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย